สวัสดีครับ Flutter วันนี้เรามาลองดู Flutter for Windows กัน ซึ่งออกมาเป็น Stable Release แล้ว ผมลองเข้ามาที่ flutter dot dev ดูนะครับ ก็ก็มีตรงนี้ สามารถ build ตัว Windows Application ได้แล้ว เอาละครับ อันนี้ไม่ต้องดูแล้วกัน ก็คือมันรองรับ Windows ที่เป็น Stable Version แล้วนะ งั้นแต่ก่อนอื่นเราต้องมาติดตั้งตัว Flutter ที่ให้รองรับตัว Windows ด้วยนะครับอันดับแรกเลย เราจะต้องทำการ Flutter อัปเกรดก่อน ซึ่งเมื่อกี้ผมได้อัปเกรดไปแล้วนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โอเค เรียบร้อย อัปเกรดเป็น Flutter เวอร์ชันสองจุดสิบ นะครับ แล้วก็ต่อมาเราลองดู Flutter Doctor เป็นคำสั่งที่เราใช้กันประจำนะครับ ก็จะมาดูว่า โอเค เราขาด Component อะไรบ้าง นี่ครับ Android ได้ Chrome ได้ทุกอย่างได้หมดยกเว้นนี่ Visual Studio ไม่ใช่ Visual Studio Code นะครับ คนละตัวกัน วี เอส Code กับ Visual Studio อันนี้เป็นตัว Develop ที่เอาไว้ develop พวกภาษา C อะไรบนบน Windows เขานะครับ บอกว่ายังขาดตัวนี้อยู่ ถ้าจะใช้ก็ต้องลงนะครับ จริงๆ เครื่องอื่นผมลงไว้หมดแล้วล่ะ <laughs> เหลือเครื่องนี้ยังไม่เคยลง ก็ copy ไปลงนะครับ copy แล้วก็ไปลง ว่าจะดาวน์โหลดตัวไหนมาลงนะครับ เราใช้ Community Version นะครับ Free Download นะครับ ไม่ต้องใช้ตัวเต็มก็ได้ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ลงเลยครับ ไม่รีรอนะครับ โอเค มันจะให้กดโอเคนะครับ เพราะว่าบางทีไอตัว โอ บี เอส ที่ผมอัดเนี่ย มันจะไม่ขึ้นในหน้าจอที่ว่าเนาะ มันจะ capture หน้าจอไม่ได้ แต่ว่ามันจะขึ้นให้กดว่าโอเค install ไหมเหมือนแอปพลิเคชันทั่วไป โอเค ก่อนที่จะเริ่มนะครับ ให้ไปดูก่อนว่า โอเค อ่า agree กับ privacy หรือเปล่า agree กับทั้งหลาย continue นะครับ ลงโหลดนะครับ มันก็จะทำอะไรเอ่ย ดาวน์โหลด แล้วก็ install component ของ Visual Studio อ่า มาถึงหน้านี้ เดี๋ยวเราต้องติ๊กอะไรบ้างในการติดตั้งนะครับ มีให้เลือกเยอะเลย ดูว่าเขาบอกว่าให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้ว install desktop development with C plus plus workload นี่ include all of the default component default มายังไง install แบบนั้นเลย แล้วก็เราก็จะไปเลือก อันนี้ desktop development with C plus plus มีไหม หาโลโก้ C plus plus <laughs> Desktop Development with C plus plus นี่แน่หนึ่งอันนะครับ All default component แค่นี้เองเหรอ ในเวอร์ชันก่อนต้องติ๊กเยอะกว่านี้นะ ลองดู แล้วถ้าไม่ได้เดี๋ยวอาจจะมาลองดูกันนะครับ ติดตั้ง แปดจุดสาม กิกนะครับ ระหว่างนี้ขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับเอาละครับ เรียบร้อยแล้วติดตั้งมันก็บอกว่าให้ restart นะครับ หลังจาก restart มา เรามาอัดกันต่อ แต่อาจจะขาดไปช่วงหนึ่งนะครับ ก่อนที่หลังจาก restart มาแล้วผมยังยังโปรแกรมอัดมันยังไม่ขึ้นเนาะ เพราะว่าอันนี้อัดจากซอฟต์แวร์ไม่ได้อัดจากไอ้ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ restart แล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ เอาละครับ restart เครื่องเปิดเครื่องใหม่แล้วก็เป็นอย่างนี้ทื่อๆเลย อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม ไม่รู้ครับมาลองดูกัน อันดับแรกเลยลองขอลองเปิดตัว Visual Studio ก่อนว่ามันมีแล้วแน่นะน่าโอเค Visual Studio อ่ะ Setup เหรอ ไม่น่าจะใช่ นี่แอป Visual Studio สองศูนย์สองสอง โอเค ยังไม่รันนะครับ เราจะมาลองอันนี้ดูก่อน Flutter Doctor ดูว่าเป็นเยี่ยงไร อ้าว ผ่านแล้ว ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อ่า ถ้าอย่างนั้น ลองไปดูที่ลอง Flutter New Create สิ Flutter Create Win App ละกัน เดี๋ยวเราจะลอง compile แล้วก็รันดูนะครับ แล้วก็โค้ดจุด Dart code has been updated to โอเค อันนี้ข้างล่างเป็น Windows Desktop อยู่แล้ว หนึ่ง Device Connect พร้อมรัน เอาละครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็เดิมๆ แอปเดิมๆ นะครับ กด เอฟ ห้า เพื่อลอง compile run ดูซิว่า compile ผ่านไหมอาจจะใช้เวลานิดนึงครับ เดี๋ยวเรารอกันไปเรื่อยๆ ยังไงขอ pause วิดีโอไปแป๊บหนึ่งดีกว่า อ้าวไม่ต้อง pause แล้วนี่เอามาแล้วเนี่ยมันไม่มี error เลยเลยโอเค compile ก็ run compile run ก็เร็วอยู่นะ แล้วนี่ก็เป็น Windows App ละหน้าตา Windows App นี่คือตัว Start Application ธรรมดา Flutter Demo เรานี่แหละ แต่หน้าตามันเป็น mobile mobile เนาะ แต่โอเค ถ้างั้นเราขอสรุปแค่นี้ก่อนนะครับ จบคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเล่นดูอ่าวิดีโอต่อไปจะลองเล่นดูว่าไอตัว Windows App เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนเป็น user interface แบบ Windows ได้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวขอลองก่อน ยังไม่เคยลองนะครับ แล้วเดี๋ยวได้ผลยังไง เดี๋ยวจะมาแชร์กันในวิดีโอถัดๆไปนะครับ วิดีโอนี้ขอไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ